สวัสดีครับพี่กันโอ้โหจัดเต็มครับยิ่งใหญ่เลยอันนี้รุ่นใหม่รุ่นนะฮะที่มาพร้อมกับเติมสต็อกนะครับก็จะเป็น M66 นะครับผมเขาเรียก M6 เขาเป็นของ DE Airsoft นะครับผมรุ่นนี้นิยมมากนะฮะสุดยอดของ เป็นงานที่สวยงามทำเหมือนปืนจริงหลายอย่างนะครับทั้งไอ้ พวกนี้เนาะแล้วก็การปรับการอะไรขึ้นเนี่ยได้หมดเลยฮะแล้วก็ไอ้ตัวนี้สามารถ กลับด้านได้ด้วยฮะที่เห็นนะฮะ เราดูเลือกคล้ายๆจริงอันนี้ก็เอาดูกล่องเลยก่อนก็ได้ฮะคือกล่อง มันจะต้องเปิดไปไหมฮะ อันนี้ก็ไม่มีขาทรายกับนี่ให้นะครับนี่ผมใส่แต่งให้ดูว่าสามารถแต่งได้เหมือนปืน sniper โอเคอยู่แล้วนะ กล้องเราก็หากล้องธรรมดาเงี้ยขาทรายธรรมดาใส่ก็โอเคนะครับผม ครับ เวลานะฮะเป็นทำบางทีรีวิวเราก็รีบไม่ได้เนาะ ค่อยๆเป็นค่อยไป นะครับผมในกล่องก็จะมีก็ให้เห็นหลายๆอย่างเนาะการแนะนำนะครับเปิดออกมาสวยงามมาก ก็จะมีคู่มือให้นะครับผม นะครับก็ยังไม่ได้แกะเลยฮะก็มีข้างใน คงจะมีหลายอย่างนะโอเคนะครับให้ดูมีกันชื้นมีประแจนะฮะ มีลูกนะฮะลูกแถมให้ มี loader แถมให้นะครับผม loader เพราะว่าสามารถ sniper เขาจะมีให้นะครับเพราะว่าจะได้ต้องกดลงไปงั้นมันจะเล่นลำบาก นะครับไม่มีขาทรายนะครับผมในกล่องก็คือประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็ปืนเดี๋ยวให้ดูนะสวยงามมากใช่ไหม เพราะตัวปืน 7,000 ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษจริงๆผมก็ไม่เคยสั่งมารุ่นเมื่อกี้ก็ยังไม่เคยสั่งมาเลยครับ เพราะเรา ก็ส่วนใหญ่ก็ มันมาเป็นล็อตๆเนาะ ทำเข้ามามันก็ มันเป็นช่วงครับไม่ได้มีอะไรตลอดใหม่ๆก็เข้ามาตลอด น่าสนใจมากอันนี้ฮะ จะให้ดูตัวนี้มันพับได้นะครับ พิเศษตัวนี้แหละเราพกพาไปไหนง่ายเรากดนี้ นะครับ <laughs> เหมือนปืนจริงนี่ผมเห็นในรีวิว นะครับแล้วก็เปิดออกมาเลยนะฮะ เนี่ยมันพิเศษจริงแล้วก็ตัวนี้เราสามารถเลื่อนได้เลื่อนไปข้างหลังได้ นะครับมันเลื่อนได้ มันเลื่อนได้ทันทีเลยนะเนี่ย ทีเราลองไหลเนาะคน ตัวใหญ่ตัวสูงอะไรก็ว่าไปนะครับสามารถเลื่อนได้แล้วล็อกได้ด้วยนะ ครับ เลื่อนได้ทันทีแล้วตัวนี้ก็เลื่อนข้างบนได้ นะครับเลื่อนขึ้นบนได้นะฮะตัวนี้ นะครับ มันมีรองคางนะฮะรองคาง ครับเห็นไหมลองได้ ก็ล็อกได้เลยสลับด้านข้างก็ได้นะฮะ นะครับผมว่ามันพิเศษจริงตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้หมดนะตอนนี้ผมไม่ได้เลื่อนเนาะเพราะว่าจะทดสอบยิงเลยก็เลื่อนออกมาได้นะฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้เราก็ต้องแกะนี่ถึงจะอ่อนออกมาได้ นะครับสวยงามนะครับผม เท่มากนะอันนี้ปรับ hop ตรงนี้เลยนะฮะ จูน hop ได้เลยทันที ครับโอเคนะครับ ผมชั่งน้ำหนักกันเนาะ ก็ตามนี้นะครับ 7,000 บาทโอนมา <laughs> แต่เรากล้องอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวหาซื้อใส่เองได้ครับ เพราะว่ามันพวกนี้มันมีขายเดี๋ยวชั่งนี่ครับ ชั่งนี้กัน ก่อนครับส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยสะดวกกัน น้ำหนัก ก็น่าจะพอๆกันนะผมน้ำหนักเลย ฮะ4 กว่า ครับ4388นะฮะ4388โอเคนะฮะ โอ้โหสุดยอด ก็ ต้องปรับกาไซ แล้วก็มีหลายรุ่นฮะไปหาซื้อใส่ได้ เราชอบตัวปืนก่อนก็ได้เพราะว่ามันถูกต้อง ผมต้องยิงทาบเป้าเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ magazine โอ้โห magazine ใช่ละมันไม่เหมือนนะมันคล้ายๆปืนพวก M16 เป็นอะไรพวกนี้เนี่ยจะออกมาอย่างนี้เลยตรงๆ ก็อีกหนึ่งรุ่นเนาะก็ทันสมัยดี ครับนี่ก็กระสุนด้วย ไปฮะ เดี๋ยวนะครับ ความแรงก็เดี๋ยววัดอีกทีนะว่ามันแรงไหมแต่ผมว่ารุ่นเมื่อกี้แรง 500 กว่ารุ่นนี้กลัวจะ400 กว่า นี่เขารีวิวนะครับ เราก็อัดตรงๆนะครับตรงนี้ นะครับอัดนี้ฮะมันก็มี loader แถมให้ ครับอัดเข้าไปแล้วประมาณได้50 นัดน่าจะได้อยู่ ก็บอกมาอย่างนั้นนะ โอเค น่าจะพอก่อน โอเคนะครับนี่กดล็อกอย่างนี้ ครับ มันก็ เทปอีกแบบ เนี่ย ครบ อันนี้เราก็ ล็อกได้นะฮะ อย่างนี้ให้ยิงได้ล็อก อันนี้นี่ล็อกยิงไม่ได้ ถ้าสีแดงปิดไว้ถ้าสีแดงนี่ยิงได้ ครับมันมีเข็มถ้าอยากถ้าขึ้นลำนะฮะขึ้นลูก โอ้โหลื่นมากเห็นไหมเหมือนของจริงเลยปิดเกลียว ครับ ฮะปุ๊บเนี่ยมันมีโชว์ขึ้นมาเลยปุ่ม นี่คือมีลูกนะครับในรังเพลิงเกิดปลอดภัยมากเหมือนปืนสั้นนะบางรุ่นโอเคนะครับ มันมีความแรงเนาะ อะไรไม่รู้ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ความแรงเกิน คำบรรยายไม่มีเลย อึ๊บอึ๊บโอ้โหมันลื่นมันลื่นเงี้ยลื่นมากเลย ไม่แข็งแสดงว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่มันลื่นมากโอ้โหสอง โอเคนะครับเดี๋ยวยิงทาบเป้าเลยครับ <laughs> กว่าจะได้เห็นไหมฮะรุ่นใหม่ๆก็อย่างนี้แหละคือเราไม่รู้เนาะวิธีแต่มันนิ่มมากฮะเรื่องไกลมันนิ่มมากฮะ เรื่องมาสวยงามผมทาบเป้าด้วยฮะ โอ้โหเห็นไหมมันโดดมาข้างนี้ฮะ เนี่ยเราก็ต้องจูน นะครับแต่ตัวนี้มันไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ นี่พอดี <laughs> ผมเอา รุ่นอีกรุ่นมามันไม่ได้หมุนเลยนะฮะ มันต้องหมุนตรงนี้ ครับ ครับมันต้องหมุนไว้ นี่มีประโยชน์นะครับกินข้าวก็ได้ กินข้าวเป้าไปทางขวาเห็นไหมฮะ เราสุดลองซูมได้มันเป็นทางขวาฮะ โอ้โห หมดสิทธิ์เลย ต้องเยอะ เดี๋ยวมันไม่ได้ มีประโยชน์ไงฮะคือช้อนส้อม เนี่ยครับตรงกลางเนี่ยมันไปทางขวานะฮะ เห็นไหมเข้ามาแล้วเห็นไหม เราต้องค่อยๆจูนมันไม่ยากง่ายมากเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ ตอนหลังดูที่เขารีวิวปืนจริงผมรู้เลย มันไม่ยากมันง่ายมากครับใกล้มาแล้วฮะ เห็นไหมขึ้นโดดขึ้นบน คือมันสามารถไปได้หมดนะฮะ เพราะความเสถียรมัน ยังไม่ work นะฮะ บางทีก็อย่างว่าเนาะเป็นบีกันอยู่ ทั้งกล้องทั้งอะไรด้วยมันขึ้นบน เห็นไหม ลงมาละ ใกล้เคียง นี่เห็นไหมฮะถ้ามันได้มันก็แม่นเลยครับจริงมันก็ไม่ยากนะฮะผมว่า ก็เปลี่ยนเหล็กดู เห็นไหม <laughs> เด้งกลับมาเลยเห็นไหมโดนอยู่
ติดหัวช่องกล้อง
นะโอ้โห ไม่เหลือเลยหัวช่องกล้อง โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะแล้วก็จูนนิดหน่อยด้วยมันอยู่ที่กล้องนะครับนี่ผม ก็เอามาทดสอบให้ดูว่ามันประมาณนี้เอง นะครับแม่นฮะโอเคนะครับผมนี่เราก็ล็อกเพื่อความปลอดภัย ไม่น่ายิงได้โอเคนะฮะก็สนใจมารุ่นนี้ไม่เกี่ยวกับกล้องนะฮะกับขาซ้ายก็ 7,000 บาทนะครับเราก็ไปหากล้องหรือว่าสั่งซื้อจากเอาชุดนี้เลยก็ได้ก็ต้องมาบวกอีกทีนะช่วยแชร์ติดตามด้วยกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับ ก็ถือว่า <laughs> ก็ร้อนเหมือนกันฮะโอเคนะครับสนใจทักมาเลยครับผม